รอบที่แล้วเราแนะนำตัวเกม Third Party ไปอย่างตัว GameSir Super Nova ในราคาหลักพันต้นๆฟีเจอร์คุ้มได้ Analog Hall Effect นะครับได้ตัวชาร์จไร้สายด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าในตลาดจอยหลักๆเนี่ยที่จะมีขายแล้วผมแนะนำเนี่ยมีจอยอะไรบ้างที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือ สอง ตัวแน่นอนตัวนี้ Xbox คุ้นกันอยู่แล้วนะครับฝั่ง พี ซี เล่นเกมใช้ controller ตัวนี้ก็จบอีกเช่นเดียวกันนะครับหรืออีกตัวเลือกหนึ่งราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ก็จบเหมือนกันนะครับแล้วก็ฟีเจอร์ก็คุ้มอีกเช่นเดียวกันที่เป็นตัว พี เอส ห้า Dualsense นั่นเองนะครับอันนี้ก็ราคาก็อาจจะสูงขึ้นมาหน่อยประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับแต่ว่าเกมณปัจจุบันนี้ก็เริ่มที่จะรองรับ Dualsense เต็มระบบนะพวกเกมที่ port มาจาก พี ห้า ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็น สาม ตัวเลือกในตลาดนะไม่ว่าจะเป็น Xbox PlayStation ห้า นะครับหรือว่าเป็นจอยที่เป็น Third Party แบบนี้ทั่วไปนะก็จะมีราคาที่ถูกกว่าหน่อยนะไม่ว่าจะเป็น ห้าร้อย เจ็ดร้อย พันหนึ่งนะครับแต่ว่าฟีเจอร์ที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นพวก macro ต่างๆ Hall Effect หรือว่าแท่นชาร์จไร้สายอะไรพวกนี้ในราคาพันต้นๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังหาจอยในเกมอยู่นะครับแต่ว่าถ้าสมมติอยากได้จอยที่จบจริงๆ Xbox พี ห้า ก็จะจบเช่นเดียวกันแต่ว่าอนาคตก็ไปแก้เรื่องจอย drift กันทีหลังเอาเองละกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ใช้งานจอยแบบไหนอยู่ใช้ Xbox ใช้ พี ห้า หรือว่าใช้จอย Third Party อะไรก็แล้วแต่ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าตอนนี้ใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่าครับ